รู้หรือไม่ว่ากฎหมายสมรสเท่าเทียมในเอเชียมีที่ไต้หวันและเนปาลเท่านั้น ที่แรกในเอเชียที่มีกฎหมายสมรสเท่าเทียมคือไต้หวัน โดยเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2019 ไต้หวันได้ผ่านร่างกฎหมายคู่ชีวิต ซึ่งทำให้การแต่งงานของคู่รักเพศเดียวกันถูกกฎหมายครั้งแรกในเอเชีย กฎหมายฉบับนี้มีจุดเริ่มต้นเมื่อปี 2017 ที่ศาลฎีกาของไต้หวันมีคำวินิจฉัยว่า การห้ามคู่รักเพศเดียวกันแต่งงาน ขัดต่อรัฐธรรมนูญ และละเมิดสิทธิความเสมอภาคของพลเมือง รัฐสภาไต้หวันจึงกำหนดให้แก้ไขกฎหมายที่มีอยู่ หรือออกกฎหมายใหม่ ให้รองรับการแต่งงานของคู่รักเพศเดียวกันภายใน 2 ปี จนในปี 2019 กฎหมายดังกล่าวได้รับการเสนอชื่อโดยประธานาธิบดีไช่อิงเหวิน และผ่านการเห็นชอบจากรัฐสภา ไปด้วยคะแนน 66 ต่อ 27 เสียง ถือเป็นร่างกฎหมายฉบับที่มีความก้าวหน้าที่สุด และมีการระบุถึงสิทธิในการรับอุปการะบุตรบุญธรรมของคู่รักเพศเดียวกันด้วย ส่วนที่ประเทศเนปาลเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2023 ทางการเนปาลได้ออกคำสั่งพิเศษ ที่อนุญาตให้มีการจดทะเบียนสมรสเป็นการชั่วคราวสำหรับคู่รักเพศเดียวกัน ถือเป็นก้าวที่สำคัญของคู่รักเพศเดียวกันในประเทศเนปาล ย้อนไปเมื่อปี 2007 ศาลมีคำสั่งให้รัฐบาลจัดตั้งคณะกรรมการเพื่อออกกฎหมายรับรองการแต่งงานของคู่รักเพศเดียวกัน ต่อมาในปี 2015 คณะกรรมการดังกล่าวได้แนะนำให้รัฐบาลยอมรับให้การแต่งงานของคู่รักเพศเดียวกันถูกกฎหมาย แต่ในรัฐบาลต่อๆมาไม่ประสบความสำเร็จในการออกกฎหมายเสียที จนกระทั่งในวันที่ 28 มิถุนายน 2023 ศาลสูงสุดของเนปาลมีคำสั่งให้การแต่งงานของคู่รักเพศเดียวกัน สามารถจดทะเบียนกันได้อย่างชั่วคราว จนกว่าฝ่ายนิติบัญญัติจะออกกฎหมายใหม่ เพื่อให้สถานะถาวร รวมถึงสั่งให้ทำทะเบียนสมรสของคู่รักเพศเดียวกันแยก กฎหมายดังกล่าวถือว่ามีความก้าวหน้ามากในเอเชียใต้ ซึ่งอินเดีย ปากีสถาน มัลดีฟ และประเทศอื่นๆในภูมิภาค ล้วนยังต่อต้านการแต่งงานของคู่รักเพศเดียวกัน นอกจากไต้หวันและเนปาลที่มีกฎหมายสมรสเท่าเทียมแล้ว ในเอเชียยังมีเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น และไทยที่กำลังผลักดันกฎหมายดังกล่าวอยู่ สำหรับประเทศไทยคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบร่างพรบสมรสเท่าเทียม เมื่อวันที่ 21 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยใจความหลักของร่างกฎหมายคือการแก้ไขให้รับรองการสมรสของบุคคล2คน ไม่ว่าจะเป็นเพศใดก็ตาม พรบสมรสเท่าเทียมที่มีการพิจารณาในรัฐสภามีถึง 4 ฉบับ ประกอบด้วยร่างของคณะรัฐมนตรี ร่างของพรรคก้าวไกล ร่างของภาคประชาชน และร่างของพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งไม่ได้บรรจุอยู่ในระเบียบวาระ แต่ถูกนำมาพิจารณาในวาระที่ 1 นี้ด้วย โดยทั้ง 4 ร่างกฎหมาย ผ่านวาระที่ 1 หรือผ่านการรับหลักการทั้งหมด โดยคะแนนเสียงเห็นด้วย 369 เสียง ไม่เห็นด้วย 10 เสียง ไม่ลงคะแนน 1 เสียง ในลำดับถัดไปจะเป็นการตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาในวาระที่ 2 จำนวน 39 คน โดยจะใช้ร่างของคณะรัฐมนตรีเป็นร่างหลักในการพิจารณา หลังจากวาระที่ 2 ยังมีวาระที่ 3 ซึ่งเป็นการลงมติเห็นชอบของสส หากได้ผลเห็นชอบจะต้องผ่านกระบวนการ 3 วาระนี้อีกครั้งในชั้นสว ก่อนจะไปถึงศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อพิจารณาว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ หากไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ จะไปสู่การนำขึ้นทูลเกล้าถวายพระมหากษัตริย์ เพื่อทรงลงพระปรมาภิไธยและประกาศในราชกิจจานุเบกษาเพื่อบังคับใช้เป็นกฎหมายต่อไป